สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของทีมของใครหลายๆคนเลยที่อยู่ในช่องช่องนี้นะครับ นั่นก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าแมนยูที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับผมสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นสวรรค์ของซิตี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะจะมีกี่ครั้งเลยครับผมที่เราจะได้เห็นทีมอันดับที่หนึ่งของตารางเป็นทีมจากแมนเชสเตอร์และทีมอันดับบ๊วยจากตารางก็เป็นทีมจากแมนเชสเตอร์เหมือนกัน อะไรวันเนี้ยทีมอันดับหนึ่งคือแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมอันดับยี่สิบคือแมนยูอย่างนั้นเหรอทำไมแมนยูถึงมาอยู่จุดตกต่ำขนาดนี้ได้ก็มีคนเนี่ยตั้งทฤษฎีออกมามากมายเลยนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยเราไปเจอหนึ่งทฤษฎีที่น่าสนใจมาก็เลยอยากจะหยิบยกมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับแล้วก็อยากฟังคำตอบของท่านผู้ชมเหมือนกันว่าท่านผู้ชมเนี่ยคิดว่าจากทฤษฎีที่เรากำลังจะเล่าต่อจากนี้มันมีความจริงขนาดไหนดูจบแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเรามาด้วยมาเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับถึงหนึ่งในสาเหตุที่เป็นสาเหตุหลักทำให้แมนยูตกต่ำได้เหมือนกับทุกวันนี้ก็คือการที่แมนยูนั้นจ้างนักเตะด้วยค่าจ้างมหาศาลสูงกว่าสโมสรอื่นเป็นอย่างมากแบบว่าบางคนน่ะไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลยอ่ะหารสามลงมายังไม่คุ้มเลยด้วยซ้ำนะครับตัวอย่างก็เช่นใครนะครับผมโรนัลโดเองเนี่ยถือว่าเป็นเดอะแบกของทีมเลยถูกไหมปีที่แล้วเพราะฉะนั้นค่าเหนื่อยแพงอันนี้ก็เข้าใจกันได้นะครับโรนัลโดเองก็ยิงให้ทีมเยอะจริงๆอ่ะอันเนี้ยผมถือว่ารับได้นะกับค่าเหนื่อยที่สูงถึงหลัก ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ทีนี้เองเนี่ยในปีนี้มันก็มีการลดลงมาแล้วนะครับเพราะว่าทีมเองเนี่ยไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกต่อจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมอย่างคนที่มีค่าเหนื่อยเยอะมากๆแล้วรู้สึกว่าไม่ได้คุ้มเท่าไหร่เลยเนี่ยนะครับผมอย่าง เด เค อาร์ เนี่ยค่าเหนื่อยก็อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับเยอะมากในฐานะโกนะครับผมถ้าเราลองไปเทียบกับตัวของโกลิเวอร์พูลอย่างอาริซอนเบเกอร์อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเห็นได้เลยว่าค่าเหนื่อยเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่า เด เค อาร์ จะช่วยแมนยูมาหลายครั้งหลายคราวมากๆนะครับผมแต่ดูโดยรวมแล้วว่าถามว่า เด เค อาร์ อาจจะเก่งกว่าไหมในสายตาบางคนอาจจะบอกว่า เด เค อาร์ เก่งกว่าแต่มันไม่ได้เก่งกว่าขนาดที่จะคูณสองไปอ่ะมันเก่งกว่าอาจจะอยู่ในระดับอีกเก่งกว่าสักครึ่งนึงอ่ะเก่งกว่าสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้อาริซอนเบเกอร์อย่างเงี้ยนะครับผมมีค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อ week เลยในขณะที่ เด เค อาร์ เนี่ยมีถึง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อ week หรือจะเอาไปเทียบกับตัวของแอเดอร์สันของแมนซิตี้ที่แน่นอนล่ะชื่อชั้นนะมันอาจจะไม่ได้ดังขนาดนี้นะครับค่าเหนื่อยของแอเดอร์สันที่อยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์นะก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยแหละก็อยู่ในระดับเดียวกับอาริซอนเลยเพราะฉะนั้นก็น่าจะเห็นค่าเหนื่อยแล้วว่าโกระดับท็อปของพรีเมียร์เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ แสนห้าหมื่น ต่อสัปดาห์นะครับผมแต่ เด เค อาร์ จัดไป สามแสนห้าหมื่น นะครับต่อจากนั้นคนที่บ้งยิ่งกว่า เด เค อาร์ อีกนะครับผมจาดอนซานโชนะครับดาวรุ่งที่ซื้อมาอย่างแพงเลยนะครับ ซื้อมาเกือบร้อยล้านแพงมากจริงๆ ค่าเหนื่อยก็แพงตามไปด้วย ค่าเหนื่อยของซานโชอย่างเงี้ยอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น นะครับผม ดี เค อาร์ อยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แต่มันก็อยู่ในหลักใกล้ๆกันนั่นแหละ คือแบบระดับเดียวกันเลย แล้วซานโชทำผลงานอะไรไหมนะครับผมผลงานแม่งแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ แทบจะเป็นการจ่ายค่าเหนื่อยฟรีๆด้วยซ้ำไปนะ นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมอย่างมาคิอาอย่างเงี้ยค่าเหนื่อยจริงๆคิดว่าควรจะอยู่ที่ระดับแบบแสนปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อันนี้จัดไป สองแสนห้าหมื่น นะครับบรูโน่อันนี้ สองแสนสี่หมื่น ผมคิดว่าอันเนี้ยค่อนข้างถือว่าตรงนะไม่ได้แบบสูงเกินแรดฟอร์ดอย่างเงี้ย สองแสน นะครับผมก็เรียกได้ว่าแสนหนึ่งก็คุ้มแล้วนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยแม็กควายเองอย่างเงี้ยนะครับผมก็แสนแปดนะเกือบแสนเก้าเลยเยอะมากๆอีริกเซนเองก็แสนห้าลุคชอก็แสนห้าเรียกได้ว่ามันเยอะลินเดลอฟเองก็แสนสองอย่างเงี้ยลิซานโดมาติเนสก็แสนสองนะครับผมวันเดอร์บีกซื้อมาแทบไม่ได้ใช้เลยก็แสนสองนะครับคือมีคนหลักแสนเนี่ยเยอะมากจริงๆในแมนยูนะครับผมแล้วแบบว่าบางคนมันแบบมันไม่ได้ใช้อ่ะก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอีกหนึ่งประเด็นเลยก็คือการที่เราจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะแพงมากๆเนี่ยนะครับมันจะเกิดปัญหาอะไรครับมันจะเกิดปัญหาที่ว่านักเตะเนี่ยรู้สึกว่าโอเคเราหมดสัญญาเนี่ยกูไม่ต้องเล่นอะไรแล้วกูสบายแล้วรวยสุดๆแล้วถูกไหมทำให้อาจจะเกิดปัญหาที่นักเตะหมดใจก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมหลายๆคนอาจจะแบบพอใจกับเงินแล้วไงไม่ต้องรับเงินอัดฉีดไม่ต้องมีแรงจูงใจอะไรมากก็ได้แล้วทุกคนเนี่ยพอได้ค่าเหนื่อยเยอะหมดอ่ะมันก็มีอีโก้เยอะกันหมดนะครับทุกคนก็คิดว่าตัวเองดีตัวเองเก่งตัวเองต้องได้ลงสุดท้ายด้วยการเล่นที่ไม่ประสานกันการเล่นที่ไม่เป็นทีมนะครับผมก็ทำให้ทีมเนี่ยพ่ายแพ้แล้วเทนฮากเองก็ถือได้ว่าเป็นผู้จัดการทีมคนแรกในรอบร้อยปีเลยนะครับที่พาแมนยูเปิดสนามมาสองนัดแรกแพ้รวดเลยนะถ้าเทียบกันเนี่ยทีมระดับที่มีนักเตะค่าเหนื่อยแบบแสนปอนด์ต่อสัปดาห์แบบเยอะอาจจะน้อยกว่าแมนยูด้วยซ้ำไปอย่างทีมแชมป์อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีนักเตะที่ค่าเหนื่อยเกินแสนปอนด์อยู่ที่ สิบเอ็ด คนเท่านั้นเองแมนยูเนี่ยจัดไป สิบสี่ คนเลยนะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยถามว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลมันได้เหมือนแมนซิตี้ไหมก็คงจะไม่เพราะฉะนั้นเองเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ตรงนี้เองผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่ามันเป็นเพราะสาเหตุนี้อย่างเดียวหรือเปล่าแต่จากที่คนเขาคุยคุยกันมาเนี่ยเขาก็บอกกันว่าเป็นเพราะว่าแมนยูเนี่ยเวลาจะซื้อใครอ่ะด้วยความที่เป็นสโมสรดังไงเราอยากจะคว้าตัวให้ได้เลยก็มักจะโดนโกงราคานะครับแล้วบางทีเนี่ยอยากได้มาไม่ได้ดูจังหวะเวลานักเตะก็สามารถเลือกที่จะโกงค่าเหนื่อยได้ทำให้ค่าเหนื่อยของหลายๆคนเนี่ยมันพุ่งไปเกินจริงมากแมนยูด้วยความที่ว่าต้องการตัวมาเลยเนี่ยคิดว่าการที่ได้นักเตะใหม่มาเลยจะช่วยแก้ปัญหาแล้วแมนยูดันไปมองที่อะไรเยอะอีกดันไปมองที่ดาวรุ่งเยอะอีกแล้วก็พอดาวรุ่งเนี่ยก็โดนโกงราคาอยู่แล้วยิ่งเป็นแมนยูยิ่งโดนโกงราคาคูณสองเข้าไปใหญ่เลยทำให้ดาวรุ่งเนี่ยล้นทีมเลยนะครับนักเตะที่อายุยังไม่เยอะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของซานโช ไม่ว่าจะเป็นตัวของวันเดอร์บีกอย่างเงี้ยก็ซื้อมาแพงๆทั้งนั้นเลยนะครับค่าเหนื่อยก็จ่ายไปแพงมากๆหรือตัวของลิซานโดอย่างเงี้ยก็ถือว่ายังเป็นดาวรุ่งอยู่นะก็จ่ายค่าเหนื่อยที่แพงมากๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเองนี่ก็เลยกลายเป็นปัญหาข้อที่สองนะครับโดนโกงราคาไงมันเลยต้องจ่ายแพงกว่าปกติแล้วก็นำมาสู่ปัญหาที่สามนะครับและปัญหาที่สามก็คือแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมค่อนข้างจะบ่อยเลยนะครับในช่วงหลังๆเนี้ยแล้วมันก็ทำให้เกิดอะไรขึ้นผู้จัดการทีมแต่ละคนมาสไตล์ก็ไม่เหมือนกันนะครับเวลาจะซื้อตัวใหม่เนี่ยมันก็ไม่สอดคล้องต่อเนื่องกับแผนเดิมที่เคยตั้งมามันเหมือนคนใหม่เนี่ยมันล้มกระดานแล้วก็จัดกระดานใหม่ทุกรอบอยากได้ใครมาเสริมแผนตัวเองก็อาจซื้อมาจากนั้นพอผลงานไม่ดีเด้งออกไปคนใหม่มาอีกปุ๊บคนใหม่มาก็เอาได้กระดานของคนที่แล้วมาเราไม่เอาเราจะเล่นแบบของเราก็ไปซื้อคนใหม่มาเพิ่มอีกมันก็ไม่ลงล็อกสักทีนะครับผมทำให้กลายเป็นปัญหาวนๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับสามข้อหลักเลยหนึ่งเลยก็คือการให้ค่าเหนื่อยนักเตะที่แพงเกินจริงทำให้นักเตะเกิดอีโก้ขึ้นมานะครับแล้วก็ลดความตั้งใจเล่นของนักเตะลงด้วยนะครับผมสำหรับกรณีของดาวรุ่งที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะไปและมันก็เห็นได้เลยว่าในกรณีของแมนยูเองมีดาวรุ่งที่ได้ค่าเหนื่อยแพงมากๆเนี่ยอยู่เยอะมากๆจากนั้นข้อที่สองเองนะครับผมอันนี้เป็นปัญหาที่อยู่กับการเงินของสโมสรซะมากกว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อ performance โดยตรงอาจจะส่งผลต่อ performance ตรงที่ว่าไม่สามารถมีเงินไปซื้อคนอื่นได้เพราะว่าจ่ายค่าเหนื่อยพวกนี้ไปหมดแล้วนั่นก็คือการถูกโกงราคาทำไมถึงถูกโกงราคานะครับเพราะแมนยูเนี่ยอยากได้คนที่เป็นดาวรุ่งเยอะยังไงนะครับแล้วก็รวมไปถึงอยากได้คนที่กำลังดังอยู่ในกระแสด้วยบวกสองปัจจัยนี้เข้าไปอ้าวอ้างเหตุผลว่าดาวรุ่งเนี่ยอายุใช้งานนานนะครับก็โดนบวกราคาบวกราคาเข้าไปทำให้ดาวรุ่งเนี่ยมักจะมีราคาแพงเกินจริงมากกว่าความสามารถที่ดาวรุ่งคนนั้นมีอยู่อันนี้เป็นข้อที่สองนะครับเลือกดาวรุ่งแถมมาไม่เข้ากับแผนอีกเด็กเนี่ยยังไม่ได้ถูกพิสูจน์เลยว่าบอลระดับสูงสุดเนี่ยเขาจะอยู่รอดได้นานขนาดไหนอันนี้ก็เป็นอย่างที่สองนะครับต่อมาอย่างที่สามเนี่ยนะครับมันก็คือการเปลี่ยนผู้จัดการทีมบ่อยผู้จัดการทีมแต่ละคนก็มีแผนการทำทีมที่แตกต่างกันและตัวหนึ่งเนี่ยซื้อมาปุ๊บเอาอีกคนนึงเปลี่ยนมาแล้วคนนี้อาจจะไม่ต้องการแล้วก็อ่ะไม่ได้ใช้เลยจ่ายค่าเหนื่อยฟรีๆไปหาซื้อคนใหม่มาอีกแล้วพอเปลี่ยนคนใหม่อีกคนใหม่นี้อาจจะไม่ได้ถูกใช้ก็จ่ายค่าเหนื่อยฟรีๆไปวนเป็นลูปไปอย่างนี้นะครับก็เลยเป็นสามสาเหตุหลักว่าทำไมการจ่ายค่าเหนื่อยของแมนยูที่จ่ายแพงเหลือเกินเนี่ยมันไม่กลับส่งผลดีต่อสโมสรและอาจจะทำผลแย่ให้ได้มากกว่าด้วยซ้ำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรต่างๆที่กล่าวขึ้นมาเนี่ยค่าเหนื่อยเองเนี่ยมันอาจจะมีการคาดเคลื่อนนิดหน่อยได้เพราะว่าของแบบนี้มันไม่ได้เปิดเผยกันมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับเราก็จะไปหาตามเว็บหลักๆที่มันมีเยอะๆมาให้เนี่ยแล้วก็มาดูกันแต่ละเว็บเนี่ยมันก็คาดเคลื่อนกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็รวมไปถึงสาเหตุต่างๆเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่แฟนบอลวิเคราะห์มานะไม่ได้ว่าตัวผมเป็นแบบผู้รู้ที่ไหนแล้วมาวิเคราะห์นะครับผมถ้าใครมีความรู้เยอะๆอยากจะมาแบ่งปันกันก็มาคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยเหมือนกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมต้องขอลากับรายการ Football World ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ